ไม่จริงครับ <laughs> เห็นชัดเจนมาก
อันนี้ยอมรับเลยล่ะ
ผมดูแล้ว
คาดการผิดเลย
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเคยคุยกัน ตอนที่ทุกพรรคจับมือกันใช่ไหมครับก็แถลงการนั้นบอกเพียงแค่กระทรวง ของว่าการกับรัฐมนตรีช่วยแต่ไม่ได้บอกกระทรวงอะไรซึ่งผมเชื่อว่าคงมีการคุยกันอยู่ระดับหนึ่งนะฮะแต่พอฟอร์มครม.เนี่ยครับพอหลังจากที่ไม่ต้องใช้เสียงสวแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมีอำนาจเต็มเนี่ยนะผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นในบางส่วนที่ดึงเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นฉะนั้นผมว่าตอนนี้มันก็ยืนอยู่ตรงข้อจำกัดนี้เลยฮะก็คือว่าเพื่อไทยคงคิดว่ายังไงให้เป็นรัฐบาลให้ได้ก่อน เอาตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือค่อยว่ากันเพราะจริงๆตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีอำนาจสูงมากนะครับต่อให้คุณเป็นอยู่กระทรวงไหนใครคุมกระทรวงไหนรัฐมนตรีก็จะเป็นตัวควบคุมเกมทั้งหมดอยู่เหมือนกันอนุมัติไม่อนุมัติอะไรอยู่ที่นี่นโยบายอะไรที่ส่งผ่านมีแล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้ามีปัญหาก็สามารถปรับครม.ได้ ผมว่าความเกรงใจในเชิงการเมืองคงต้องมีอยู่บ้างนะฮะแต่เพียงว่า ผมไม่แน่ใจผมว่าต้องรอให้คุณเศรษฐาปรับตัวกับการเมืองให้ได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณเศรษฐาเนี่ยต้องบอกว่าประสบการณ์ในการบริหารทั้งหมดเนี่ยเป็นการประสบการณ์บริหารภาคเอกชน CEO ที่สั่งได้ง่ายขึ้นแต่พอบริหารการเมืองเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของว่าเขาคุมเสียงอยู่เท่าไหร่ใครคุมกระทรวงนั้นการให้เกียรติทางการเมืองจะประมาณไหนยังไงบ้างเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาปรับตัวซึ่งผมรอดูอยู่เหมือนกันว่าคุณเศรษฐาจะปรับตัวกับเรื่องนี้ได้ดีขนาดไหน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ